ผมมีรถ คู่ใจสำหรับนักเดินทาง พี พี วี ยอดนิยมที่มีอุปกรณ์ตกแต่งไม่ธรรมดานะครับสองคันนี้มีอะไรดีบ้างที่จะพาทุกท่าน เดินทางท่องโลกได้อย่างมั่นใจ อุปกรณ์ออปชั่นให้มาครบจริงๆนะครับมีดีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับสวัสดีวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับเป็นวันที่จังหวัดอุบลราชธานีอากาศดีมากนะครับเพราะจริงๆช่วงนี้มีพายุมีฝนตกด้วยนะครับแต่ที่อุบลวันนี้อากาศดีครับฝนไม่ตกตอนกลางวันก็มีแสงแดดนะครับตอนเย็นๆก็ครึ้มๆมานะครับแต่ที่อื่นรอบๆนี้อาจจะมีฝนตกบ้างนะครับก็ถือว่า ทำให้ลดอุณหภูมิพอสมควรนะครับวันนี้ผมมีรถสำหรับคู่ใจนักเดินทางรถ พี พี วี ยอดนิยมนะครับบอกเลยว่าถ้าท่านใดอยากจะท่องโลกอยากจะเดินทางไปทุกที่ที่ท่านอยากจะไปนะผมบอกเลยว่ารถสองคันที่ผมจะนำเสนอนะครับอัปเกรดอัพคุณภาพอัพประสิทธิภาพนะครับให้สามารถเดินทางไปได้ทุกที่อย่างแน่นอนนะผมจะพาไปดูนะฮะคันแรกคันนี้เลยผมมีสองคันนะ รุ่นเดียวกันสีเดียวกันออปชั่นไม่ได้แตกต่างกัน นะครับอยู่ที่ว่าชอบคันไหนสไตล์ไหนแค่นั้นเองนะครับ ใช่เลยครับผมอยู่กับ Toyota Fortuner Sigma โฟร์ สองจุดแปด นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดของ Fortuner นะครับที่ไม่ใช่ ที อาร์ ดี นะครับ รุ่นนี้นะครับเปิดตัว หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่น คันนี้อัปเกรดอัพประสิทธิภาพให้สำหรับนักท่องเที่ยวสำหรับนักเดินทางไม่ว่าจะไปเป็นคณะไปเป็นกลุ่มหรือจะไปคนเดียวก็ได้เพราะคันนี้ติดอุปกรณ์ติดอาวุธลับนะครับสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองสามารถที่จะ เดินทางทั้งทางที่เป็น ออนโรดนะครับทางลาดยางนะครับ หรือทางที่จะเป็น ออฟโรดนะครับที่เป็นทางขรุขระหรือทางดินทางโคลนขึ้นเขาลงห้วยบอกเลยว่ามั่นใจและสบายใจอย่างแน่นอนครับผมเคยขับ Fortuner ไปไกลถึงชายแดน ชายแดนจีนนะต่อกับ เนปาลนะฮะแชงกิล่านะฮะไปถึงถึงโน่นนะซึ่งมีโอกาสจะมีความฝันอยู่ว่าในครั้งหนึ่งนะอยากจะเดินทาง ไปที่ประเทศปูตานนะครับที่กษัตริย์จิกมี่นะครับอยากขับรถไปซึ่งหลายๆคลิปนะครับหลายๆท่านอาจจะติดตามหรือจะเคยไปมาแล้วนะครับอาจจะเป็นปูตานเองหรือว่าประเทศทางรัสเซียเองก็แล้วแต่นะครับสามารถไปได้นะครับหลายๆทริปก็เราจะเห็นว่ารถเหล่านี้นะครับสามารถไปได้แต่ประเทศจีนเนี่ยนะครับเป็นเรื่องพื้นฐานที่ คนไทยเราขับรถไปเที่ยวกันนะครับไปเที่ยวกันบ่อยนะครับหลังจาก เปิดประเทศนะครับที่ผ่านมานะฮะแล้วตอนนี้เองกำลังเปิดประเทศนะครับเมื่อเมื่อสองวันที่ผ่านมาน้องชาย จัดทริปแรกนะครับบอกทริปแรกคาราวานแรกที่เข้าไปประเทศจีนนะครับ เค ซี Indochina นะน้องดีมตอนนี้อยู่ที่ประเทศจีนอยู่นะฮะจัดคาราวานทริปออฟโรดไปนะครับปีนี้ก็ ยังมีเวลานะครับผมว่านะอยากจะไปบ้างเหมือนกันนะครับไปสัมผัสอากาศที่เย็นๆนะ นะครับตาลีลี่เจียงนะฮะมีหิมะเหมือนกันนะครับเคยไปนั่งเครื่องไปรวมทั้งขับรถยนต์ไปนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องดีกว่านะครับ Fortuner คันนี้มีดีอะไรทำไมถึงบอกว่าพาไปท่องเที่ยวได้ทั่วโลก อย่างแรกเลยรุ่นนี้เป็นรถพิมพ์นิยมนะครับ Fortuner เองเครื่องยนต์รหัส หนึ่ง จี ดี นะครับ สองพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับมีตั้งแต่รถกระบะตอนเดียวรถแคปรถสี่ประตูรถ Fortuner นะครับรวมไปถึงรถ Land Cruiser อย่าง Prado ก็ใช้เครื่อง หนึ่ง จี ดี เหมือนกันเพราะฉะนั้นเองอย่างแรกอะไรนี่หาง่ายมากนะครับที่แนะนำเพราะอะไรเวลาเราไปต่างประเทศนะครับ รถเสียรถชำรุดเราหาอะไรได้นะจะเห็นว่าอยู่ที่ต่างประเทศลาวกัมพูชาเวียดนามหรือภูมิภาคนี้นะรถส่วนใหญ่ผลิตที่ประเทศไทยและก็ส่งขายไปทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นอะไหล่รุ่นนี้เรามั่นใจได้ว่ารถในตลาดมีเยอะหาได้นะอย่างที่สองนะครับอย่างที่สองด้วยสมรรถนะ นะครับ เครื่องยนต์ระบบเกียร์นะครับออปชั่นที่ให้มานะบอกได้ว่าวางใจได้แล้วว่าคันนี้นะครับไปได้ไม่ว่าจะเป็นนะอุปกรณ์ออปชั่น กันชนหน้านะครับกันชนหน้าคันนี้นะครับค่ายไอรอนแมนเลยนะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายไอรอนแมนอุบลราชธานีอยู่ด้วยนะครับกันชนตัวนี้นะครับก็มีอยู่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่น ต้นๆนะครับสปอตไลท์ก็ของไอรอนแมนนะครับเพิ่มแสงสว่างนะครับเวลาเดินทางตอนค่ำคืนนะครับ แสงสว่างบางทีเฉพาะไฟหน้ารถนะแมลงยังอยู่อยู่เลยนะฮะอันนี้ปิดฝาไว้นะเวลา เวลาไม่ได้ใช้เราก็ปิดฝาไว้นะครับ ตอนกลางคืนนะครับเพิ่มแสงสว่างเพราะปกติไฟหน้าเองรวมถึงไฟสปอตไลท์สี่ดวงอาจจะไม่พอนะครับเพิ่มมาอีกนะครับอันนี้สปอตไลท์เพิ่มความแสงสว่างตอนค่ำคืนเหมือนกลางวันเลยขับสบายใจมั่นใจอย่างแน่นอน อีกสิ่งหนึ่งนะครับเมื่อเรามองเห็นอยู่ข้างหน้านี่คือ ตัวช่วยสำคัญเลย winch ไฟฟ้าครับของ Iron Man ผมเคยออกทริปดูแลรถอยู่ประมาณตอนนั้นยี่สิบกว่าคันนะใช้ winch ของ Iron Man นี้ใช้ทนมากเลยนะครับทนมากเลยนะครับ ไม่ร้อนไม่ตัดนะเคยใช้แบบลากยาวๆตั้งแต่ตั้งแต่เที่ยงวันยันตีสอง นะครับที่ทริป ที่ อะไรที่ที่ภูหลวงนะครับที่ภูหลวงที่ ที่ปากซองนะครับที่เมืองปากเซแขวงจำปาสักนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเองด้านหน้าให้มาครบเลยนะครับ ปิ้นสปอตไลท์นะครับกันชนหน้าอ่ะตามมาอีกครับ คันนี้นะครับ สิ่งที่ต้องทำนะสำหรับออฟโรดคนที่จะใช้เดินทางนะ คือ รองเท้าครับ ยางนี่สำคัญมากนะครับคันนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่เป็นสายออฟโรดอยู่แล้วก็จะเห็นว่าอย่างล้อเองเป็นล้อของเมโทดนะครับเมโทดวงหนึ่งต้องมีประมาณเกือบหมื่นหนึ่งนะครับนี่คือล้อเมโทดนะครับล้อมาตรฐานเลยนะครับล้อเมโทดยางนะครับยี่ห้อก็บอกอยู่แล้ว บี เอฟ Goodrich ถ้าเป็นลายนี้นะ On Terrain นะฮะ On Terrain ใช้ได้ทั้ง On Road แล้วก็ Off Road นะครับนี่คือล้อ ล้อกับแม็กเนี้ยนะครับยางอ่าแม็กกับยางเนี้ยรวมกันก็ประมาณเกือบ สองหมื่น ละนะครับแต่ข้อดีของ บี เอฟ Goodrich คืออะไรเหนียวนะครับเกาะถนนและที่สำคัญใช้ทนมากเป็นแสนกิโลนะครับเป็นแสนกิโลถ้าช่วงล่างดีโช้คไม่เสียศูนย์ล้อดีนะผมบอกเป็นแสนกิโลนะ บี เอฟ Goodrich ใช้ทนมากบางคันแสนกิโลนี่ใช้จนลืมเลยนะฮะนะฮะดอกดอกทนมากนะครับอ่ะต่อมามาดูต่อนะครับเมื่อจะใส่ยางให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเหมือนอย่างคันนี้นะฮะล้อเมโทดแม็กขอบสิบเจ็ด สองแปดห้า เจ็ดสิบเพราะปกติสองหกห้านะครับสองห้าหกห้าขอบขอบสิบแปดแต่อันนี้เจ็ดสิบขอบสิบเจ็ดนะสองแปดห้ายางไซส์ใหญ่ขึ้น ช่วงล่างนะครับต้องอัปเกรดนะเหมือนอย่างคันนี้เปลี่ยนปีกนกนะครับปีกนกที่ยาวขึ้นนะครับเพราะมุมล้อจะ ได้ศูนย์นะครับ สปริงนะครับโช้คเป็นของโฟมเซลโปรนี่คือรุ่นท็อปสุดของ Iron Man นะครับชุดหนึ่งก็ประมาณ ห้าหกหมื่น บาทนะฮะสปริงกับโช้คนี่คือตัวท็อปสุดนะครับอ่ะเดินต่อมาครับ บันไดข้าง บันไดข้างของของ Iron Man เพิ่มความแข็งแรงนะครับแข็งแรงไม่แข็งแรงรถติดหล่มเอาไม่แรงเนี่ยฮะเอา ลิฟต์แจ็คมายกด้านข้างรถนี้ได้เลยนะครับเพราะบางทีเองรถติดหล่มต้องใช้อุปกรณ์ต่างๆนะฮะตัวนี้แข็งแรงมากนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้นะครับท่ออากาศท่อหายใจนะฮะหายใจได้โล่งขึ้นครับเพราะสูดอากาศที่สะอาดนะครับสูดอากาศที่บริสุทธิ์ความหนาแน่นของอากาศได้มากขึ้นอัตราเร่งดีขึ้นนะครับเพราะถ้าอากาศในเครื่องยนต์ก็จะมีความร้อนนะครับเพราะอากาศก็ขยายตัว นะดูดอากาศได้น้อยตัวนี้ดูดอากาศได้ได้ดีขึ้นนะอากาศที่สะอาดก็ผ่านกรองอากาศที่สะอาดกรองอากาศก็มีอายุการใช้งานทนขึ้นนานขึ้นนะครับแล้วก็ผ่านเข้าไปในเครื่องเครื่องยนต์ก็เผาไหม้ได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนี่คือหน้าที่ของ snorkel หลายคนว่าเอ๊ะเอาไว้ทำไม snorkel หัวงูเนี่ยไว้ทำไมนะจะมีประโยชน์นะครับและที่สำคัญมากกว่านั้นนะถ้าเผื่อว่าอย่างสายออฟโรดที่ใช้ลุยน้ำนะฮะ ตัวนี้จมน้ำบางทีเราเห็นในคลิปนะบางทีรถขับไปได้ยังไงน้ำท่วมฝากระโปรงเลยนะฮะท่วมคอคนขับก็มีนี่ไงอากาศเขาเข้าอยู่ตรงนี้ครับเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะคือเขาไม่มีระบบไฟไม่มีหัวเทียนไม่มีจานจ่ายไม่มีนี่อยู่แล้วนะน้ำท่วมก็ไม่เป็นไรแต่อากาศขอให้เข้าไปในเครื่องยนต์ได้ก็สามารถขับลุยน้ำผ่านอุปสรรคไปได้ในกรณีที่น้ำท่วมคอเวลาเราเห็นในคลิปจะสังเกตดูนะครับอ่านี่คือข้อดีของเขานะครับ มาดูต่อเลยสำหรับคันนี้ภายในนะครับรถสีดำ นะครับภายในสี สีครีมเนาะครีมออกครีมออกน้ำตาลแล้วกันนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น เขาเรียกปรับ ปรับปรุงเบรกแล้วรุ่นแรกปี สองพันสิบห้า ข้างหลังเป็นดรัมเบรกข้างหน้าเป็นดิสเบรกนะครับอันนี้รุ่นแรกออกมาก็จะมีข่าวว่าเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับรุ่นนี้ปรับก็เลยใส่เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะฮะเบาะไฟฟ้าเป็นตัวนี้เป็นตัวท็อปอุปกรณ์มาตรฐานนะครับสำหรับเบาะไฟฟ้ารุ่นท็อปอยู่แล้วนะครับ ภายในสะอาดมากนะครับคันนี้ แต่งไว้ครบนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าเอาไปลุยไว้หนักหนาเลยนะแต่ว่าสามารถใช้เดินทางใช้ท่องโลกนะฮะลุยหนักๆก็ไปได้ลุยเบาๆก็ถือว่าไม่มีปัญหาสำหรับตัว Fortuner Sigma โฟร์ นอกเหนือจากนะครับนอกเหนือจากอุปกรณ์ตกแต่งแล้วข้างล่างข้างบน ข้างบนมีคานนะครับสำหรับทำไว้ไว้ทำอะไรนะใส่ถาดแหลกใส่ของบนหลังคาก็ได้นะครับหรือจะใส่เต็นท์นะครับใส่ออนนิ่งนะครับรูป รูปเต็นท์นะฮะรูปหลังคาเต็นท์หลังคาก็ใส่ได้นะครับพันที่พักใส่ข้างบนก็ได้เช่นกันนะครับ นี่คือ ของที่แต่งมานะฮะด้านล่างนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นประตูไฟฟ้า สำหรับตัวท็อปสุดนะครับคันนี้ใหม่มากนะครับถ้าท่านใดสนใจนะให้มาครบหมดเลยนะถึงบอกว่าคันนี้ไปได้ทั่วไทยอย่างแน่นอนนะเบาะแถวสามนี่แทบไม่ได้นั่งเลยครับ ใหม่มากนะครับเขามียางอันนี้ด้วยยางปูพื้นนะครับ ยางปูพื้นกันกันรอยอ่ะพูดง่ายนะฮะ ด้านหลังนะครับ อ่าประตูหลังไฟฟ้าโอเค อ่าปิดนะฮะ นี่คืออุปกรณ์ตกแต่งให้มาครบนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนหน้าส่วนด้านข้างส่วนหลังคานะฮะรวมไปถึงช่วงล่างที่อัปเกรดมาใหม่อย่างดีนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าอยากให้น้องอ่าน้องน้องนุ่นเนาะจำชื่อ คนถือกล้องไม่ได้นะฮะเบรกหลังนะครับตัวนี้ก็สำคัญนะน้องนุ่นเนี่ยนะที่เป็นดิสเบรกด้านหลังมั่นใจใน เวลาฉุกเฉินที่เราต้องใช้กระทืบเบรกลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นเอง นะเบรกหยุดสนิทมั่นใจอย่างแน่นอนอ่ะพามาดูในห้องห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับว่าห้องเครื่องเป็นอย่างไรนะครับคันนี้สูงขึ้นประมาณสองนิ้วนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์พร้อมใช้งานนะครับนี่ยังไม่ได้ล้างนะครับเครื่องยนต์ หนึ่ง จี ดี สองพันแปด นะครับ torque แรงบิดอัตราเร่งบอกแล้วว่ามั่นใจหายห่วงพาทุกท่านไปท่องเที่ยวได้ทั่วไทยอย่างแน่นอนนะช่วงล่างชุดแต่งกันชนนะครับสปอตไลท์ของ Iron Man รวมของแต่งรุ่นนี้นะฮะรวมของแต่งคันนี้ผมว่าต้องมีประมาณ สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน บาทนะครับรถใหม่ล้านหกหกนะตีไว้ล้านเจ็ดแล้วกันกลมๆคือรถคันนี้อยู่ประมาณสองล้านรวมค่าตกแต่งนะครับถ้าเป็นเจ้าของนะครับมาทดสอบขับมาลองขับว่า feeling ที่เราขับโช้คของ โฟมเซลโปรตัวท็อปนี้นะครับถูกใจประทับใจไหมรับน้ำหนักกันชนหน้ากับ winch กับ side rail ที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับจะทำให้ช่วงล่างเป็นยังไงบ้างมาทดสอบขับได้แต่เชื่อมั่นนะว่าอย่าง ของ Iron Man Foam Cell Pro นี้นะครับ ติดตั้งในรถที่แต่งเต็มๆแบบนี้นะครับเกาะถนนการทรงตัวนี้มั่นใจอย่างแน่นอนนะครับกลมๆว่ารถใหม่ รวมตกแต่งสองล้านคันนี้ราคาพิเศษนะครับ เอาไปขับได้เลยมาทดสอบดูก่อนนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับล้านสองมีทอนนะประหยัดไปประมาณ แปดแสน บาทรวมค่าแต่งนะครับหลายท่านที่ไปแต่งไปแล้วไม่ประทับใจนะฮะขับดีหรือเปล่าโคลงไปหรือเปล่านิ่มไปหรือเปล่าย้วยไปไหมหรือว่าแข็งไปหรือเปล่านะมาลองขับก่อนตัดสินใจได้เลยหรือมีรถเก่าอยากจะแลกอยากจะเทรดกันก็ได้นี่คือ อ่าจากค่าย Iron Man ต่อไปคันที่สองนะครับพอดีมาคันที่สองต่อเลยเป็นคู่แฝดเลยนะครับเป็นคู่แฝดแต่แตกต่างกันนิดนึงนะครับแตกต่างกันตรงนี้ไม่มีกันชนหน้าไม่มีบูบาด้านหน้านั่นเองนะครับแต่อาวุธไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ อ่าอย่างเช่นนะฮะ วินไฟฟ้านะครับวินไฟฟ้าเมื่อสักครู่เป็นของค่าย Iron Man แต่คันนี้เป็นของค่ายวอนวอนแปดพันนะครับสปอตไลท์นะครับคู่หน้าของรีกิตนะครับคันนี้ก็มีอาวุธลับเหมือนกันเพราะฉะนั้นไปไหนมั่นใจสบายใจว่าติดลมติดโคลนลื่นไม่กังวลแล้วนะครับเพราะนั้นมีให้ครบ ต่อมาเป็นเรื่องของ ท่ออากาศท่อหายใจนะครับเมื่อสักครู่เป็นของเป็นของ ที จี เอ็ม เนาะนะครับเป็นของ ที จี เอ็ม ส่วนคันนี้เป็นของ Safari นะครับก็อาจจะทรงต่างกันนิดหน่อยแต่คุณสมบัติในการทำงานเหมือนกันให้อากาศที่ เย็นนะครับสะอาดความหนาแน่นมากกว่าให้เผาไหม้ได้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับล้อเหมือนกันครับเหมือนที่เห็นนะครับว่า ยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ แบรนด์นี้มาตรฐานอยู่แล้ว เค โอ เออแหม พูดจะพูดผิดอยู่เรื่อยเลย เค เอ็ม เนี่ยคือดอกที่เป็นบ้างนะครับนะหรือหรือ เค เอ็ม ทู นะฮะ เค เอ็ม ทรี นะฮะหรือ เค เอ คือดอกละเอียดคือตัวนี้นะหรือ All Terrain นั่นเองนะนี่นี่ เค เอ นะฮะ เบอร์ยางเท่าตัวนี้เล็กกว่านิดนึงนะสองหกห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ดเมื่อคันเมื่อสักครู่สอง สองแปด ส่วนคันนี้สองหก นะครับสองหกห้า เจ็ดสิบขอบสิบเจ็ดความสูงใกล้เคียงกับ standard เพราะคันนี้ไม่ได้ยกสองนิ้วนะครับเพราะด้านยางก็เบอร์ใกล้เคียงกันนะครับเมื่อล้อเล็กกว่านะครับอัตราเร่งนะครับหรือสมรรถนะก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมนะครับ ส่วนที่อัปเกรดมาคืออะไรนะครับโช้คครับ โช้คฟ็อก สองจุดศูนย์ นะครับค่ายนี้มั่นใจได้นะฮะหลายๆรุ่นใช้เป็นโช้คติดรถนะครับรถกระบะคันละเป็นสองล้านก็ใช้โช้คยี่ห้อนี้เพราะฉะนั้นเองตัวนี้มั่นใจได้นะฮะนอกจากจะใส่ใน รถรถยนต์แล้วนะมอเตอร์ไซค์ก็นิยมมากจักรยานก็นิยมนะครับของค่ายฟ็อกนี่ต้องบอกว่ามั่นใจ สิ่งที่เพิ่มมาจากคันนั้นนะครับคันนี้อาจจะแต่งแบบเรียบหรูนะฮะดู ใช้ในเมืองนะฮะใช้ไปเที่ยว ผับคาเฟ่ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้ดุดันอะไรนะฮะบันไดให้อีกตัวหนึ่งนะฮะสำหรับผู้หญิงนะเวลาจะขึ้นก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้เป็น e-board นะครับเป็นบันไดไฟฟ้า นะครับบันไดไฟฟ้าเวลาปิดปุ๊บบันไดก็จะพับเข้าไปนะครับเหมือนไม่มีบันไดแต่ความจริงเขาซ่อนอยู่นะฮะเขาซ่อนบันไดไว้ข้างล่างอยู่นะครับ ภายในเหมือนกันไม่ได้แตกต่างนะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับอัปเกรดเรื่องเบรกมาใหม่แล้ว Minor Change นะครับเป็นเบรกดิสเบรกหน้าหลังนะครับจากรุ่นแรกมาที่เป็นดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังแต่รุ่นนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วสำหรับตัว Fortuner Sigma โฟร์ ปี สองพันสิบเจ็ด กลางปีนะฮะมาก็ แก้ไขเรื่องเบรกมาเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ อ่า แสนหกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แสนหกหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรสำหรับ Fortuner Sigma โฟร์ คันนี้นะครับเหมือนกันครับถึงบอกว่ารถคันนี้เป็นคู่แฝดนะครับภายในสีเหมือนกันเลยนะฮะมีบันไดข้างมีวินไฟฟ้ามี คานเหมือนกันนะครับอันนี้คานของทูเล่เพื่อติดตั้ง เต็นท์ นะ rooftop นะครับหรือจะเป็น ใส่ถาดที่ใส่ของสำหรับ เพิ่มพื้นที่บรรทุกของก็ได้นะครับ โอเค บันไดปิดปุ๊บขึ้นเลยนะครับ ล้อเมโทดเหมือนกันยาง บี เอฟ เหมือนกันนะฮะเป็นคู่แฝดกันเลยอ่ะ ช่วงล่างนะครับตอนนี้เป็นโช้ค Fox นะครับ Fox ตัวเป็น sub tank นะครับถือว่าเป็นตัว top top ของโช้ค Fox แล้วนะครับเป็นสมรรถนะหายห่วงนอกเหนือจากนั้นนะครับคันนี้ยังมี tow bar ที่เป็นขอลากเรือนะครับลากเรือลากเทรลเลอร์นะครับสามารถเพิ่มพื้นที่ในการที่จะลากจูงได้อีกนะครับประตูหลังตัวนี้มาตรฐานนี่เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วสำหรับ Sigma โฟร์ ซึ่งรถใหม่ราคาอยู่ประมาณเกือบล้านเจ็ดแสนนะครับคันนี้ก็เช่นกันนะครับของแต่งรวมสารตะก็ต้องมีประมาณ สองแสนกว่า สามแสน ผมตีกลมมา สามแสน นะครับสองคันนี้ตกแต่งมาแล้วอยู่ประมาณสองล้านนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับมาลองทดสอบมาลอง test นะครับว่า รถทั้งสองคันนี้นะครับ เซ็ตช่วงล่างมานะครับเพื่อรองรับ นะครับอุปกรณ์ตกแต่งนะครับล้อที่ใหญ่ขึ้นนะครับ วินไฟฟ้านะครับที่มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะครับจะขับ firm ขับสนุกมากกว่าเดิมไหมแต่จากการที่ผมขับประจำนะครับรถออฟโรดไม่ว่าจะเป็น Land Cruiser แปดสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย หรือว่า เป็นรถ พี พี วี ที่เป็นรถตลาดทั่วไปนะครับมั่นใจได้เลยว่ารถที่ผมนำเสนอวันนี้นะครับสองคันนี้สามารถพาทุกท่านนะฮะออกทริปเดินทางท่องโลกไปได้ทั่วไทยนะครับอย่าง ผมอยู่อุบลราชธานีนะฮะ อย่างทาง อินโดจีนนะครับไม่ว่าจะเป็น ลาวเวียดนามนะครับกัมพูชานะครับหรือเมียนมานะฮะพื้นที่ตรงนี้นะฮะไปได้สะดวกสบายมากแล้วก็อารมณ์อะไรในประเทศกลุ่มเหล่านี้มีเยอะแน่นอนนะครับไกลกว่านั้นก็ขยับไปที่ จีนขยับไปที่ทางรัสเซียก็สามารถออกทริปเดินทางได้นี่คือรถที่อยากจะแนะนำสำหรับ นะครับท่านที่อยากจะมีรถเพื่อออกเดินทาง เวลา service เวลาดูแลนะครับไม่ต้องลำบากใจไม่ต้องรออะไรไม่ต้องสั่งนานนะครับมั่นใจอย่างแน่นอนนะครับสองคันนี้ราคาเท่ากันครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ของแต่งครบๆได้ของแต่งเต็มๆมาลองขับดูก่อนนะครับ feeling นะครับช่วงล่างที่ทำมายางที่เปลี่ยนมานะครับ แล้วก็สมรรถนะของ standard จากโรงงานเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งนะครับสิ่งที่ หลายท่านอาจจะยังไม่ได้ศึกษาในข้อมูลในเรื่องของ โฟร์ wheel drive นะครับในเรื่องของ Fortuner ที่ไม่มีสวิตช์ Diff Lock นะครับจริงๆ Toyota รุ่นนี้เป็น Diff Lock Auto นะครับ Diff Lock Auto นะครับ คือล้อล้อหลังเวลาฟรีนะฮะ ข้างหนึ่งฟรีนะฮะอีกข้างหนึ่งก็จะจับอัตโนมัติ นะครับก็จะทำให้ขับเคลื่อนผ่านอุปสรรคไปได้นะครับลูกค้าหลายท่านถามผมว่า ทำไม Revo ตอนเดียวมีสวิตช์ diff lock หน้าหลังนะครับแปดสิบมี diff lock หน้าหลังรุ่นใหม่ๆนี้ทำไมไม่ใส่มาให้จริงๆครับเป็น diff lock auto นะครับมีล้อด้านหนึ่งฟรีนะอีกด้านหนึ่งก็จะจับทำให้สามารถขับเคลื่อนผ่านอุปสรรคไปได้ซึ่งรุ่นใหม่ๆเองก็นิยมใช้กันหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็นอย่างเชฟโรเลตนะครับที่มีแต่ก่อนเลย จี แปดสิบ นะครับเพราะฉะนั้นเองมั่นใจได้ว่าจะสามารถพาทุกท่านผ่านอุปสรรคในพื้นที่ลื่นนะครับหรือดินโคลนนะครับที่ตกหล่มไปได้สบายมากนะครับถึงจะไปไม่ได้เราก็มีอาวุธลับที่บอกเป็นวินไฟฟ้าทั้งสองคันลากจูงขึ้นให้ผ่านอุปสรรค ให้ไปได้นะครับในกรณีที่ไปคันเดียวหรือว่าไปไม่มีคนมาช่วยเราเราก็สามารถช่วยเหลือตัวเองให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ รถ Fortuner Sigma โฟร์ นะฮะทั้งสองคันนี้นะครับบอกเลยว่าถ้าท่านสนใจนะฮะมือใหม่หรือมือเก่านะบอกได้เลยว่าพาท่านไปท่องเที่ยวได้ทั่วโลกอย่างแน่นอนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับให้หน่อยนะครับถ้าใช่ก็กดแชร์เพื่อนๆสนใจอยากรถแนวนี้นะครับไม่มั่นใจว่าจะไปแต่งไหนที่จะลงตัวที่ถูกใจนะครับมาลองขับมาดูตัวจริงนะครับหรือโทรมาก่อนก็ได้นะครับศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้านะครับยกหูมาคุยกับผมก่อนมาแลกเปลี่ยนกันก่อนนะครับมีรถเก่าที่ไม่ได้ใช้อยากจะแลกอยากจะเทรดกันก็ได้นะครับหรือถ้าอยากจะติดต่อเรื่องไฟแนนซ์นะครับก็สามารถประสานงานมาให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นที่บ้านส่งรถให้ถึงบ้านได้ทั่วประเทศไทยนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณที่ติดตามขอให้โชคดีนะครับถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับหนึ่งพฤษภาคมนะครับวันนี้นะครับวันหยุดสุดสัปดาห์ไปแล้วนะครับวันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามสวัสดีทุกท่านครับ